พระเดชพระคุณพระธรรมวิตโกภิกขุหรือเจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทราวาสท่านสอนว่า จงระลึกถึงคติพจน์ว่า do no wrong is do nothing ทำอะไรไม่ผิดเลยก็คือไม่ทำอะไรเลย ความผิดนี่แหละเป็นครูอย่างดี ควรจะรู้สึกบุญคุณของตัวเองที่ทำอะไรผิดพลาด และควรสบายใจที่ได้พบกับอาจารย์ผู้วิเศษก็คือความผิด จะได้ตรงกับคำว่าเจ็บแล้วต้องจำ ตัวทำเองผิดเองนี่แหละเป็นอาจารย์ผู้วิเศษ เป็น good example คือตัวอย่างที่ดี เพื่อจะได้จดจำไว้ระวังสังวรไม่ให้ผิดต่อไป แล้วก็ตั้งต้นใหม่ด้วยความไม่เลินเล่อเผลอประมาท อดีตที่ผิดไปแล้ว ก็ผ่านพ้นล่วงเลยไปแล้ว แต่อาจารย์ผู้วิเศษยังคงอยู่ คอยกระซิบเตือนใจอยู่เสมอทุกขณะ ว่าระวังอย่าประมาทนะ อย่าให้ผิดพลาดเช่นนั้นอีกนะ ผิดหนึ่งพึงจดไว้ในสมอง เร่งระวังผิดสองภายหน้า สามผิดเร่งคิดตรองจงหนักเพื่อนเอ่ย ถึงสี่อีกทีห้าหกซ้ำอภัยไฉนจงสังเกตพิจารณาดูให้ดีเถิด จะเห็นได้ว่านักค้นคว้าวิทยาศาสตร์ทางโลกก็ดี และท่านผู้วิเศษที่เป็นศาสตราจารย์ในทางธรรมทั้งหลายก็ดี ล้วนแต่ผ่านพ้นอุปสรรคความผิดพลาดนับครั้งไม่ถ้วนมาแล้วด้วยกันทุกท่าน